ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆลูก รวมถึงเจริญธรรมญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ก็จะเป็นการแบ่งปันธรรมะ ที่ข้าพระพุทธเจ้า ได้รับมาจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมแก่ข้าพระพุทธเจ้า ดังนี้ว่า ลูกเอ๋ย จงตั้งใจฟังทางนี้เถิด หลับตาของลูกลง หลับจิตของลูกไว้ให้สงบ อย่าคิดวอกแวกไปเรื่องใดๆ ให้ตั้งจิตตั้งใจเอาไว้ในเสียงธรรม ลูกเอ๋ย เมื่อตั้งใจแล้ว ก็จงพิจารณาตาม เสียงธรรมนี้เถิดลูก ว่าตัวของเรานี้ มีอยู่จริงไหม แท้ที่จริงแล้ว เรามีจริงหรือเปล่าลูก หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ลองหยุดกั้นหายใจดู ถ้าเกิดว่าวันหนึ่ง เราหยุดหายใจขึ้นมา เราอยู่ไหนลูกเอ๋ย กายหลายๆกาย ที่เขาก็คิดว่าเขา มีเขา เหมือนที่เราคิดนี่แหละลูก แต่ท้ายที่สุด เมื่อกายของเขานั้น หยุดหายใจ เขาก็ไม่เห็นว่าจะมีเขา อีกเลย กายของเรานี้ก็เหมือนกันลูกเอ๋ย ถ้าเมื่อไหร่ ที่ลูกนั้นหยุดหายใจ ลูกนั้น ก็จะไม่มี ตัวของลูก อีกต่อไป ลูกเอ๋ย ชื่อที่สมมติว่าเป็น ลูกนั้น เป็นสิ่งสมมติขึ้นมา เรียกว่าชื่อนั้น ชื่อนี้ กายที่เรียกว่า เป็นของของลูกนั้น ก็เหมือนกันลูกเอ๋ย ก็เป็นสิ่งสมมุติ ที่สมมุติขึ้นมาว่า เป็นตัวของลูก ชื่อก็สมมุติขึ้นมา กายก็สมมุติขึ้นมา มีรอบของกาลเวลาดับของมันลูกเอ๋ย มันเกิดขึ้นมาแล้ว มันก็จะดับไป เหมือนกัน ลูกเอ๋ย กายนี้ เป็นเราจริงๆหรือเปล่าลูก เรา ที่ชื่อว่าอย่างนี้ มีจริงๆหรือเปล่าลูก แท้ที่จริงแล้ว เราไม่มีเลย เมื่อก่อนนู้น ก็ไม่มีเรา ต่อไปอีกหน่อย ก็ไม่มีเรา และความไม่มีเรานั้น ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เมื่อลมของเราหยุดเดิน ธาตุลมนั้นดับไป ธาตุน้ำ ธาตุดินและธาตุไฟ ก็สลายเหมือนกัน ทีนี้ก็กลับคืนสู่ พื้นแผ่นดิน กลับคืนสู่ธรรมชาติ สลายหายไป ลูกเอ๋ย ใบไม้หนึ่งใบ มันงอกขึ้นมาได้ เพราะว่ามีกิ่ง มีต้น มี ที่ที่บำรุงมัน ให้อาหารกับมัน มันจึงงอกขึ้นมา เกิดมาตามธรรมชาติ และก็เติบโต จนถึงจุดหนึ่ง ที่แก่แล้ว ก็ล่วงลงไป สู่พื้นดิน เหมือนกันกับเราลูกเอ๋ย มีพ่อแม่ เป็นผู้ให้กำเนิด เมื่อให้เราเกิดมาแล้ว ท่านก็ให้ข้าวปลาอาหาร เลี้ยงดูให้เราเจริญเติบโต เมื่อเราเติบโตแล้ว ก็แก่ก็เจ็บและก็จะตายไป เหมือนเหมือนกัน ใบไม้หนึ่งใบ เขาก็มีสมมุติขึ้นมาว่าเป็นใบไม้ แล้วก็มีเวลาของเขา ในการที่จะตั้งอยู่ หมดเวลา เขาก็ดับไปสลายไป ตัวเรานี้ก็เหมือนกันลูกเอ๋ย เมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้ว สมมุติขึ้นมาแล้ว ว่าเป็นเรา เราก็มีเวลาแค่ตั้งอยู่ และเมื่อถึงเวลาของเรา ที่จะต้องดับไปสลายไป เราก็จะต้องล่วงลง สู่พื้นดิน เหมือนกันลูกเอ๋ย ฉะนั้นเราไม่มีเราเลย ในความเป็นจริงแล้ว เราก็ไม่ต่างอะไรกับ ใบไม้ ไม่ต่างอะไรจาก สิ่งอื่นๆ ที่เราดูเขาว่า เขาไม่มีค่าอะไร เขาไม่มีประโยชน์อะไร มีแต่ความโลกโลก ใบไม้ ก็ทำให้วัดรก ต้องกวาดทุกวัน ต้องทำความสะอาดทุกวัน ทำให้สกปรกไปอย่างนั้น ชุดนี้ออกมา ก็เน่าไปสู่ดิน ชุดนั้นก็แตกใหม่ และก็เน่าสู่พื้นดิน เหมือนกันกับเราละลูกเอ๋ย ชุดหนึ่งเกิดขึ้นมา อีกชุดหนึ่งก็ล่วงลงไป สู่พื้นดิน เวียนไปเวียนมาอยู่อย่างนี้ ลูกเอ๋ย บนโลกใบนี้ ซากของกายมนุษย์ ก็มีไม่น้อยกว่าใบไม้ ที่ล่วงให้เราเห็นอยู่ทุกๆวัน เพียงแต่ว่ามนุษย์เรา จะชอบสำคัญตนว่า เรานี้วิเศษกว่าผู้อื่น วิเศษกว่าใบไม้ วิเศษกว่า สิ่งอื่นๆทั้งหมดทั้งปวง ประเสริฐยิ่งนัก จึงทำให้เรานี้ ไปยึดถืออยู่กับความคิดอันนั้น แล้วก็เลยทำให้เรา ลุ่มหลงอยู่กับกายนี้ จนลืมมองเห็น ความเป็นจริงว่า ในความเป็นจริงแล้วเรา ก็ไม่ต่างอะไร จากใบไม้เลย ใบไม้บางใบ เพิ่งจะแตกมาใหม่ๆก็โดนแมลงกินซะละ ใบไม้บางใบ เพิ่งจะเริ่มแก่หน่อย ก็ถูกลมพัดปลิวไปซะละ ร่วงลงสู่พื้นซะละ บางใบก็โดนมนุษย์เด็ดไป กิ่งหักไปบ้าง เหมือนกันกับมนุษย์เราลูกเอ๋ย เด็กบางคนเกิดมา ก็ต้องตายกลับไป ทั้งที่ยังเป็นเด็ก เพิ่งจะโตเป็นหนุ่มเป็นสาว ก็ต้องตายกลับไป ด้วยกรรมของตน บางคนก็อยู่ จนแก่ขึ้นมาระดับหนึ่ง ก็ตายไป ทั้งที่ยังไม่ได้เหลืองอยู่บนต้นเลย ก็ตายเสียแล้ว การตายก็ล่วงลงสู่ พื้นดินเหมือนกัน เกิดขึ้นมาจากธรรมชาติเหมือนกัน และก็จะดับไป เหมือนธรรมชาติ เหมือนกัน ดับไปสู่ ธรรมชาติ เหมือนกันลูกเอ๋ย เกิดตามธรรมชาติ เป็นไปตามธรรมชาติ เหมือนดอกไม้ ที่โตขึ้นมา บานและสวยงาม จะสวยแค่ไหน ก็ต้องร่วงลงไป มนุษย์เรานั้น ไม่ว่าจะเกิดมาสวย หรือไม่สวย จะเกิดมาร่ำรวย หรือยากจน จะเกิดมาเป็นคนในชนชั้นระดับไหน ก็ต้องสูญสลาย กลับไป เหมือนกันลูกเอ๋ย ใบไม้ อาจจะสวยไม่เท่าดอกไม้ ดอกไม้ อาจจะให้ประโยชน์ไม่ได้เท่ากับผลไม้ แต่ไม่ว่าจะเกิดเป็นอะไรก็ตาม ท้ายที่สุดแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็จะต้อง ล่วงลงกลับคืนสู่ พื้นดิน เหมือนเหมือนกันลูกเอ๋ย มนุษย์เรา ไม่แตกต่างอะไรกันเลย เกิดเป็นชนชาติไหน เผ่าพันธุ์ไหน จะเกิดอยู่ในที่ที่สูง หรือในที่ที่ต่ำ ก็ไม่ต่างอะไรจาก สิ่งที่เกิดจากธรรมชาติ เหล่านั้นเลย ฉะนั้นเราก็แค่ เกิดขึ้นมา มีตั้งขึ้นอยู่ และดับไป เหมือนกัน กับสิ่ง ทั้งหลาย ที่เรามองเห็นว่า เขาไม่มีค่า ไม่มีราคาอะไร ฉะนั้นลูกเอ๋ย ในความเป็นจริงแล้ว เราก็ไม่มีเราเหมือนกัน เรานี้ ก็เป็นสิ่งสมมุติเหมือนกัน สมมุติขึ้นมา ว่าเป็นมนุษย์ มีกายเป็นอย่างนี้ แล้วก็อยู่บนโลกนี้ ไปตามรอบ ขอบเขต ของตนเท่านั้น ฉะนั้นลูกเอ๋ย เราไม่มีอยู่จริง เราแค่ปรากฏขึ้นมา ตามรอบ กาลเวลา และเราก็จะดับลงไป ใบไม้ และต้นไม้ ดอกไม้ สิ่งเหล่านั้น เขาไม่ได้มีความรู้สึก เขาไม่ได้มีความยึดถือยึดติดยึดมั่นอะไร เขาก็เลย ไม่เจ็บปวดกับการเกิด การดับของเขา แต่มนุษย์เรานั้น มีสิ่ง ที่ตั้งเอาไว้ด้วยความ ยึดมั่นถือมั่น ด้วยความมีตัวมีตน จึงทำให้ก่อเกิดความรู้สึกต่างๆทำให้ลุ่มหลงอยู่ว่า นั่นคือเราคือของของเรา จนเกิดคำว่าเป็นเราขึ้นมา และทำให้เรานี้ เป็นทุกข์เหลือเกิน เมื่อมีชีวิตอยู่ ก็ยึดถือกับตน กับสิ่งของที่สมมุติว่าเป็นของของตน จนเป็นทุกข์มากมาย เมื่อไม่มีชีวิตแล้ว ก็ยังคงลุ่มหลงและยึดติด ว่าไม่ยอมให้เป็นเช่นนั้น เป็นคนอยู่ก็เลยทุกข์ ดับไปแล้วก็เป็นทุกข์ มีความยึดมั่นถือมั่น เป็นสิ่งที่ทำให้เรา เป็นทุกข์อยู่ลูกเอ๋ย แต่ในความเป็นจริงแล้ว เราก็ไม่มี เรา ไม่มี เหมือนกันกับ สิ่งอื่นๆที่สมมุติขึ้นมา เราจงพิจารณา ให้เห็นความไม่มี ในตัวตนของเราเถิดลูก เพื่อสลายอัตตาตัวตน สลายความเป็นเรา เป็นของของเรา เมื่อสลายสิ่งเหล่านี้แล้ว ความลุ่มหลงก็จะสลายไปด้วย ความยึดติดก็จะสลายไปด้วย การสร้างกรรม ที่ไม่ดีนั้น ย่อมไม่มีเกิดขึ้น ความโกรธ ความโลภ ความรัก สิ่งเหล่านั้นก็จะสลายไปด้วย เพราะเรารู้แล้วว่า แม้แต่เราก็ไม่มีจริง บุคคลผู้อื่นจึงไม่ควรลุ่มหลง ทุกสิ่งทุกอย่าง เราจึงสลายได้ สลายในกายของเรา และก็สลายในจิตของเรา สลายความยึดมั่นยึดติดต่างๆเหล่านั้น ดับเชื้อของกิเลสและตัณหาได้แล้ว จิตของเรานี้ ก็เลยหลุดพ้น จากสิ่งสมมุติทั้งหลาย เลยเป็นอิสระ พ้นจากการเกิดลูกเอ๋ย พระพุทธองค์ท่าน ได้ทรงเมตตา แสดงธรรมกับข้าพระพุทธเจ้าดังนี้ จนข้าพระพุทธเจ้านั้น ได้เข้าใจในธรรม อย่างแจ่มแจ้ง จึงได้นำธรรมนี้มาแบ่งปัน ให้แก่ท่านทั้งหลาย ญาติบุญญาติธรรมทุกๆคน ได้ฟังร่วมกัน เพื่อที่จะได้พบกับความ กระจ่างแจ้งในตัวตนของเรา ว่าไม่มีอยู่จริง ตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เช่นเดียวกันกับ ข้าพระพุทธเจ้า ขอให้ท่านทั้งหลาย ผู้มีความตั้งใจดี ที่จะพ้นทุกข์ ได้พบความพ้นทุกข์เถิด สาธุ สาธุ